โปรแกรม TRMe คือความสมดุลของการดูแลรูปร่างโดยเฉพาะบุคคล โดยมีผลิตภัณฑ์เช็คผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร ตลอดจนคำแนะนำด้านอาหารและการออกกำลังกายที่พิสูจน์ได้ทางวิทยาศาสตร์ เผยให้เห็นถึงความแตกต่างที่สัมผัสได้ นี่เป็นโอกาสในการประสบความสำเร็จในเส้นทางการดูแลรูปร่างของคุณ เริ่มต้นด้วย J-Start ในช่วง 2 สัปดาห์แรกและ TRMe เช็คทดแทนมื้ออาหาร และนี่เรียกว่าโปรแกรม TRMe J-Start ช่วยให้ถึงเป้าหมายที่วัดผลได้อย่างรวดเร็ว ร่วมกับการรับประทานอาหารที่มีแคลอรี่ต่ำ และการออกกำลังกายเป็นประจำ TRMe Check ช่วยให้คุณได้รับสารอาหารที่เหมาะสมและจำเป็นต่อร่างกาย ผลิตภัณฑ์ทั้งสองนี้รวมกันเป็นโปรแกรม TRMe จากนั้นคุณนำสิ่งที่คุณเรียนรู้จาก 2 สัปดาห์แรกมาปรับใช้ในโปรแกรม TRMe ระยะยาวของคุณ ร่วมกับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารให้ตรงกับเป้าหมาย My Age ช่วยให้คุณรู้สึกอิ่มนานขึ้น และช่วยลดความอยากอาหาร C-Plex ช่วยรักษากล้ามเนื้อลดไขมัน เมื่อทานร่วมกับการรับประทานอาหารที่มีแคลอรี่ต่ำ และการออกกำลังกายเป็นประจำ CSCNTRL ช่วยจัดการอารมณ์ของคุณ และรับประทาน TRMe เช็คอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้ได้รับสารอาหารและโปรตีนที่สำคัญต่อร่างกาย ผลิตภัณฑ์ TRMe ทุกชิ้นผ่านกระบวนการควบคุมคุณภาพตามมาตรฐาน 6S ดังนั้น จึงไม่มีเหตุผลที่คุณต้องรอ ลองเข้าโปรแกรม TRMe วันนี้ เพราะนี่เป็นก้าวแรกของไลฟ์สไตล์การดูแลรูปร่างแบบใหม่ของคุณ โปรแกรม TRMe จาก Nu Skin